ตีท้ายทอยวันนี้เราจะมาบุกเบื้องหลังกองตีท้ายครัวลีน่าจัง เรามาดูชีวิตจริงๆหลังกล้องของเธอว่าเป็นยังไงกัน
ตรงนี้เป็นห้องที่แม่ถ่ายทอดสด สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแล้วก็นั่งอยู่โต๊ะนี้นะแล้วก็เสร็จแล้วพอเข้ามาเนี่ยก็ต้องเปิดไฟแบบนี้นะเนี่ยขึ้นมาเนี่ยทำคนเดียวเลยทั้งสถานีมีฉันคนเดียวอ่ะเนี่ยฉันก็เปิดอย่างนี้เลยเนี่ยเปิดอย่างเงี้ยเปิดอย่างนี้ ดาวเทียมไงแต่เดี๋ยวนี้เราเลิกแล้วตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเราโดนปิดสถานีไงเออโอ้ยเหนื่อย ทำแบบนี้สามสิบสามปีเหนื่อยมากอายุเยอะแล้วหกสิบสี่ก็ต้องใช้อันเนี้ยช่วย เพราะว่า กลางคืนอ่ะบางทีมันลุกจากเตียงแล้วมันเดินไม่ได้ไงตอนที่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 หกล้มอ่ะเก้าอี้หักก็มีที่เยี่ยวอยู่ตรงนี้
ตีท้ายทอยวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาแม่
ตีท้ายครัวหรือตีท้ายทอย
มีออนไลน์ด้วย
อ๋อ
ตีท้ายทอยเบื้องหลังแม่
อ๋อตีท้ายทอยนะคะ
เดี๋ยววันนี้นัดช่างแต่งหน้า ระดับประเทศ makeup artist ที่แต่งหน้าให้เบลล่ามาแต่งให้แม่
โอ้ดีใจมากเลย ปกตินะโนเนมยังห้าพันเลยนะผมแต่วันนี้ตีท้ายครัวจ่ายฟรี โชคดีไป
อ่ะไปเลยแม่
สวัสดีค่ะ เอ ทิวากรนะคะ ก็เป็น makeup artist วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากที่จะได้มาแต่งหน้าคุณแม่ลีน่า แล้ววันนี้เนี่ยเราได้รับภารกิจคือ ต้องเปลี่ยนคุณแม่ให้เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ลืมภาพจำเก่าๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
พี่เอแต่งให้ใครบ้าง
ถามว่าพี่ไม่แต่งให้ใครบ้างง่ายกว่า
โอ้โห
ทำมาสามสิบกว่าปีแล้วว่ะ
คือเลือกคนไหมสมมติ
ไม่เลือกค่ะแม่
สมมติว่าบางคนเนี่ยเขาอยากจะสวยแบบเบลล่าแต่เขาไม่มีตังค์อย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันอยากให้เธอเนี่ยแต่งให้เนื่องในวันแต่งงานอย่างเงี้ยแต่ว่ามีงบอยู่แค่ห้าหมื่นจะทำไหม
ค่ะ ทำจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าเป็นใครนะฮะเพราะว่าอาชีพของเอกคือรับจ้างแม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เด็กมาเลยเนี่ยก็คือ แต่งได้ทุกคน
อืม
นะฮะเจ้าสาวแต่ว่าอย่างเจ้าสาวเนี่ยเวลาแต่งก็จะไม่ค่อยลงรูปในโซเชียลเท่าไหร่เพราะว่า
อืม
ก็จะถือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร personal
อืม
เป็นเรื่องส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างของแม่วันนี้เนี่ยเอจะยกเส้นทุกเส้นขึ้นแล้วก็จะลดความเข้มของของสีลงนะคะ
อืม อืมอืม
แต่ว่าก็ยังคงเป็นแม่อยู่อยากให้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงจะสวยถ้ามีความมั่นใจนะฮะทีนี้เนี่ยอย่างวันนี้ปกติแม่แต่งหน้าเข้มมาตลอดเนี่ยพอวันหนึ่งเนี่ยที่แม่มาแต่งอ่อนๆแม่อาจจะรู้สึกไม่ชินนะครับ
อืม อืม สิบหกก็มีงานที่พัทยา
งานแม่เยอะกว่าดาราแล้วนะตอนนี้
โอ้ก็เขาเขามีเมตตา จริงๆอ่ะฉันตกงานมาสามเดือนแล้วฉันโดนเขาประจานฉันจนฉันจะเสียชื่อเสียงไปทั้งประเทศ
ก็เหลือทำผม ลดความแข็งของเส้นทุกเส้นลงนะแต่ว่าก็ยังคงมีความเป็นอายไลเนอร์ที่เป็นตัวเขาเองอยู่คือบางครั้งด้วย character ของเขาเนี่ยการที่เปลี่ยนอะไรไปเยอะๆเนี่ยพอคนไม่ชินเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่มั่นใจแต่ตอนนี้ทุกคนยังไม่เห็นว่าแม่หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่อ่อนเยาว์มากขึ้นแค่ไหนนะคะแล้วก็ใจดีมากขึ้นเท่าไหร่
หลังๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไบโพล่าดารานี่ผมว่ามีโอกาสเป็นไบโพล่าได้นะพูดจริงเพราะว่า ฉากนี้ต้องหัวเราะอีกฉากคิดถึงอีกฉากร้องไห้อีกฉาก แบบว่าเขาเรียกว่าจะเป็นจะตายมันเหมือนคนบ้าดาราไงวันนี้เลยมารักษานี่เลยฮะ พอดีว่าเมียใหม่ผม เปิดร้านเป็นกิจการของเมียเขาเดี๋ยวพาไปรู้จักนี่เลย เป็นไง สวยไหม
พี่ป๋อสวัสดีค่ะ
จะอำหน่อยนะว่าวันนี้จะมาเยี่ยมบ้านภรรยาใหม่ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะขออนุญาตนะเฮ้ย
นี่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 ถูกใจเลยถูกใจเลยนี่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 พี่ป๋อผัวจ๋า
เมียใหม่เมียใหม่ อ่ะ โอ้โห โอ้โห ได้แล้วไปฆ่าเมียก่อนแป๊บนึง แล้วเมียใหม่มีอะไรจะพูดกับ ไม่ไม่พูดปั๊มทำเพลงมีอะไรจะพูดกับเอ๋เชิญครับ
เอ๋อย่าทำเป็นแบบว่าแต่งตัวโป๊มากนักนะ
ใช่
เห็นใจผัวเธอบ้างไม่งั้นผู้หญิงคนอื่นเขาจะมาคลองมาแย่ง
ลิ รีทัชจนเหนื่อย
อืมไม่ได้ดีค่ะจะกินอาหารเสริม
ใช่ ใช่ เดี๋ยวจะให้ด่าอาหารเสริมผมสักนิดหนึ่ง
ทุกวันนี้นะคะที่ว่าเอ๋สวยนะคะเพราะมันกินอาหารเสริมแต่ว่าไอ้เนี่ยมันขี้หึงหึงบ้าหึงบอชอบบอกว่าเมียรีทัชเมียใส่ชุดว่ายน้ำหน่อยก็กลัวคนจะเห็นนมเห็นจี้
อืม อืม
หึงไปหมด
มันมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงนะเดี๋ยวนี้ต้องให้เขาด่านิดนึงนะเหมือนเจิมใช่ไหม
เอโลว่าที่เอกินแล้วแบบว่านมก็แบบ สับปะรดหน้าเด็กตลอดกาล
ครับผม อ่า
สิบแปดปีเคยหล่อยังไงก็หล่ออย่างนั้นที่จำได้ไหมสิบแปดปีเธอมาบ้านฉันแต่ตอนนี้เธอหล่อกว่าเมื่อเมื่อก่อนจะกินอะไรหล่อชิบหาย
ไม่ไม่หล่อธรรมดา
แกมาแจ้งฉันยังไง
สุดยอดเลยนี่ตัดได้ประมาณร้อยกว่าคลิป
เธอต้องดูเขาเป็นตัวอย่าง
ครับผมครับผม
สิบแปดปีเขาเคยมาบ้านนี้เขาก็หล่อแบบนี้เดี๋ยวนี้สิบแปดปีก็แบบนี้อมตะ โอ้โห หล่อนิรันดร์กาล
ไปพอแล้ว ตัวอย่างไม่ตีท้ายไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าเอาตรงเนี้ย ผมเสร็จหรือยังครับเหรอ
ยังเลย
ตีท้ายทอยวันนี้กูว่าปวดหัวแน่นอนปวดหัว
ฉันบ่นบอกว่ามดดำไม่มาเพราะเขารังเกียจฉันเนี่ย วิมาจริงเหรอ มดดำ
อะไร
มดดำ
สวัสดี
รักมดดำนะรักมากเลย
พี่เอทิวากร
เป็นคนเจิมเป็นคนเจิมเป็นคนเจิมให้โอ
เป็นอะไรนะ เจอโอ๋คนแรกเหรอ
โหยกี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้
โอ้กี่สิบปีแล้วอ๋อเออ
อาร์ตนี่ก็พี่เอก็เจอมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพี่เอแต่งหน้าให้นะไปนอนบ้านเขามาแล้ว
อุ้ยมันเป็นความลับนะ
นี่แล้วเรา เราจะกะว่าจะดึงอาร์ตไปกินอะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่ ไม่ใช่สมัยก่อนมันมีแก๊งมีเล็กใหญ่
ฮะ
มีแก๊งมีเล็กใหญ่เขาเขาจะเป็นคนพาไปเที่ยว
ฝันดีฝันเด่นด้วย เหมือนคนในครอบครัวเลย
คนที่แต่งให้โอชนะใช่ไหมมิสมอเตอร์โชว์
ใช่
วันนั้นพี่พี่คิดได้ยังไงเพราะว่าคอนเซ็ปต์มิสมอเตอร์โชว์คือเขาเลือกคนจัดที่หน้าเหมือนมอเตอร์
ใครจะดังต้องผ่านมือเองไงถูกต้อง
ต้องผ่านมือเอ
เฮ้ยผมเขาก็เคยแต่งเขาแต่งบ่อยจะตายเมื่อก่อน
หลายคน โอ้ยใช่เนาะ
เอสุภชัยเนี่ยต้องให้เอทิวากรมาแต่งป๋อ
ใช่ เออ
ไม่งั้นไม่ขึ้นแบบ
เออ
แต่นี่บอกยากไหม
ไม่ยาก
เฮ้ยเงียบทำไมเงียบทำไมจบ จบเขาไปแต่งก่อนสิเขายังแต่งไม่เสร็จ
เออแต่งเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แต่งเสร็จยัง
ก็เสร็จแล้วนะคะกับคุณแม่ลีน่าของเราวันนี้นี่เลย
ฉันเห็นกระจกแล้วฉันมีความรู้สึกว่าฉันเป็นคุณหญิงคุณนายขึ้นมาเลย
วันนี้ก็คือเราตั้งใจที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยดูเขาเรียกว่าดูหวานขึ้นแล้วก็ดูซอฟต์ขึ้นดูเป็นคุณแม่ที่ใจดีนะฮะ
พอแต่งเสร็จเลยบอกว่าสิบแปดเมษามาแต่งให้ฉันหน่อยนะเพราะว่าช่างของฉันไม่ว่างยังไปต่างจังหวัดยังไม่กลับ
ยินดีมากๆค่ะแม่ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งก็ต้องขอบคุณรายการตีท้ายครัวด้วยที่กรุณาเมตตาให้พี่เอมาปั้นแม่เนาะ
โอ้โห ไม่เลยแม่หนูว่ารู้สึกว่าเป็นเกียรติสำหรับหนูมากที่ได้มาแต่งหน้าแม่ในวันนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ตัวจริงแม่เนี่ยน่ารักมากๆนะคะแล้วก็
ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆเรียกลูกทุกคำนะคะทุกคนมีสองมุมนะคะทุกคนมีสองด้านวันนี้เราได้เห็นด้านที่เป็นคุณแม่ที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะขอบคุณแม่ลีน่านะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอกอดหนึ่งทีนะ ตอนนี้ภารกิจของเอก็เสร็จเรียบร้อยแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะต่อไปเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ของพิธีกรในรายการตีท้ายครัวแล้วนะคะไปดูกันว่าวันนี้คุณแม่จะมีอะไรเด็ดๆเล่าให้เราฟังบ้างค่ะ
นี่เขาเปิดรายการขึ้นมาแล้วนะเขาเปิดรายการข้างล่างแล้วนะคะเออพี่เออพี่อาร์ตกับพี่ป๋อเดินเข้านิดนึงมาเจอ
เดินมาเดินมา
พี่โอพี่โอเลือกเมนูอยู่
อ่าเลือกเมนูอยู่ ว่าจะสั่งอะไร
เลือกเมนูอยู่จะสั่งอะไร
อ่า
Record นะ record record เสียงเลย
เป็นช่างภาพแล้ว
โอ้โห
นี่เราคิดว่าเป็นบันไดขึ้นตึกธรรมดานี่เป็นบันไดวนด้วยนะ
คือที่ดินที่นี่แพงมากตารางวาละสิบล้านนะคะ
แล้วถ้าขึ้นขึ้นลงลงนี้ไม่ตกมั้งเหรอ
ตกสิไม่ตกได้ไงว่าตกนะเนี่ย
อันนี้ต้องก้มนะคะหัวโนไปหลายคนเลยนะคะ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
แม่แต่ครั้งที่แล้วมันเหมือนไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ป่ะที่โอมา
สุดท้ายเมื่อผู้กำกับสั่งคัดปิดกล้อง ดับไฟ ลีน่าจังก็กลับไปใช้ชีวิตเพียงลำพังเหมือนอย่างเช่นเคย